สวัสดีพี่น้องมาพ้อกับ Pen Familie พี่น้อง อู้ วันนี้มาแซ่แซ่น้ำแร่ เออ ผู้ใดปวดแข้งปวดขาพี่น้องมาแซ่นะ ได้ผลอยู่เด้อน้ำอันนี้พี่น้องเขาเจ้าไว้ให้คนมีปัญหาเรื่องกระดูก มาแซ่มาย่างโอ้ โอ้ เย็นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อืม ย่างไปนี่เขาเจ้ามีเหล้าให้จับ ผู้ใดมีปัญหาเรื่องสุขภาพโอ้แต่ว่าเย็นพี่น้อง ลองย่างเบิ่งปวดขาดีแท้ปั่นจักรยาน ยายเพ็ญนะ มาเด้อมาย่างน้ำเย็นๆนำกันพี่น้อง มาเด้อจ้าเย็นคักอีหลีเด้อจ้านี่น้ำ เอาเป็นว่า บ่เย็นนะนี่แดดส่อง โอ้ โอ้เย็น เย็นแต่ว่ารู้สึกว่า ไข้กระดูก ปวดขาอืม เฮาก็มา นี่เขาเจ้าย่าง พี่น้องบรรยากาศ สะ โอ้ เดี๋ยวเรา ไปตากแดดให้มันแห้ง โอ้แต่รู้สึกว่า บ่นั่นปานใดพี่น้องผ่อนคลายอยู่ขา ปวดขา เจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้าสวัสดีจ้า